เอาครับผม อุ้ย โดลี่ มีแต่แมงกินูนตัวนี้แม่ นี่ นี่ นี่ครับ มื้อนี้มาก้านแมงกินูนครับ เอ้ย โดลี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาตัวนี้ก่อน นี่ไหนนะ กำเลย ว้าด แมงกินูนใหญ่พี่น้องเอ้ย ป๊าด มันกินยอดทุเรียนครับมื้อนี้ ใส่โดลี่ จักโต ป๊าด พี่น้อง ใส่ แบมือก็ดู ปื๊ด พุ่นน่ะ
เห็นแล้ว
เออ มีตัว
นี่ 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 ตก
เฮ้ย ตกตัวหนึ่งครับ โอ้ นี่ตัวใหญ่ แอมครับ นี่ โดลี่ นี่ครับ แยงไฟได้ไหม นี่ครับ แมงกินูนใหญ่
เออ
ใส่ขวด
เห็นเนาะ
เออ
เห็นนี่
นะครับ กำลังเก็บเอา ต้นเดียวอันนี้ฮะ เฮ้ยครับ มันมืดแน่เด้อครับพี่น้อง อ๋อ มันกิน
ตาเป็นแดง
เออ มีแต่หมากทุเรียนมันกระดับแต่จังซี่ฮะ เอาเก็บไป มึงย่าในกูกำเทื่อเดียวห้าตัวไหมนะ พ่อดอลลี่ พ่อดอลลี่กำลังซั่วเอา <laughs> เอาครับ คลิปนี้อาจจะเป็นมืดๆแน่ครับ เราต้นทุเรียนครับพี่น้อง แมงกินูนมันมากินยอดครับ มันเฮ็ดให้ต้นทุเรียนเฮา
เสีย
เออ เสีย
โอ้ มันก็บ่เป็นเนาะ
นี่ครับ ตัวนี้ตัวบักใหญ่ครับ นี่ครับ
เจ้านั่นน่ะ
แอมจับเอา ฮึบ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ส่องดูตัวนี้ นี่ครับ
เออ
ตัวใหญ่ดีครับพี่ แมงกินูนครับ
พ่อตัว
นี่ครับ หัวหน้าเจ๊กสอยอย่างเดียวครับ
พ่อนี่เด้ตัวนี้ นี่ นี่
นี่
นี่ครับ เนื้อที่สวนทุเรียนครับ 100 ต้นครับมื้อนี้ <laughs> จักสิได้จักต้นดอกครับ เบิดครับใบพี่น้องเอ้ย มันกินจนเหี้ยนพุ้นล่ะ โอ้โห ตัวนี้มันคือกินเหี้ยนคักเหี้ยนแน่แท้ เออ แมงกินูนกินเบิดนี่ไหม จน ครับ กำลังสั้นเอาครับพุ่น เก็บอย่างเดียวครับ ศัตรูครับ ศัตรูพืชครับ <laughs> นี่ครับ พ่อดอลลี่ได้แล้วครับ อุ้ย แม่เปงไงครับ สังเกตต้นทุเรียนครับ นี่ครับ
แห้งเลย
มันกินจนเหี้ยนเบิดพี่น้องเอ้ย ต้องจัดการครับ นี่ครับ อ๋อ ต้นนี้แห้งหลายพี่นะ อ๋อ มีตัวใหญ่ นี่ตัวนี้ นี่ ปอด อุ่นตัวอุ่นตวนอยู่ ก็สมพอหมากทุเรียนเขาเจ้าตายหลาย ตุ๋ย นี่ตัวนี้ เออ ตัวนี้ เออ ครับ ใส่อย่างเดียวครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ อุ่นตวนอยู่ พึ่งเอ็ด โอ้ย บอก โอ้ย แต่ตั้นก็เป็นมวยครับ ได้แล้วครับ โอ้ย บ่ธรรมดาครับ พ่อดอลลี่มันหลายขนาดว่าซั่นมองนี่ กินจนเหี้ยน โอ้ย ดอลลี่ ยอดนี้ บ่ต้องไปเอายอดอื่น เอายอดนี้พี่น้อง โอ้ย อุ่นตัวอุ่นตวนอยู่ อย่าปาก พ่อดอลลี่มา
เห็นปะ
โอ้ย นี่ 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 นี่แต่แมงกินูนเบิดเลยนี่ นี่
เดี๋ยวเอามา
อุ้ย พุ่นน่ะ บินต่ำก็มี
มันออก
พ่อดอลลี่มา อุ้ย จับเอา จับเอา เฮ้ย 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 ฮึบ อุ้ย ไททันจะติง เอากันนะครับ ลูกชายก็ได้ โอ้ มันหลายพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เห็นแล้วครับ ศัตรูครับ จัดการครับ อุ้ย ยังบ่ลง ยังบ่ลง ฮึบ เออ
มันก็ยังบ่เบิดอยู่
ลง ลงแล้ว
เอามา เอามา เพิ่งเอามา
ได้สองตัวเลย
ใส่ไททัน มันหลายอีหลีวะ
ใจเย็น มันตกมา
เดี๋ยวกูถ่ายอีแพรกับปะโก้ก่อน คือเป็นหัวทีมนี้วะ เดี๋ยว
คนนั้นว่าสิเอาขวดเดียวมาเพิ่นบอก
เอาครับ ฮอดบ้านแล้วครับ มาเบิ่งครับ ได้หลายบ่หลาย โอ้ย
เฮาบ่ได้กินเด้
ได้ ปูดครับ นี่ครับ
บ่แม่นคันดอก มันแยะคอ
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงครับ ป๊อด เฮ้ย แต่ท่านเก็บเข้าไป นี่ครับ เอาคุลงมา ดอลลี่เทได้ไหม
โอ้ย ของเราเราบ่เท เราเสียเมือเฮือนเรา
ของพอลี่ว่าบ่เทครับ ของพอลี่สิหลายขนาดนี้ครับพุ้นน่ะ ป๊าดครับ ปื๊ด พอดีป่นพี่น้อง นี่ครับ ของไททันปะเนี่ย ว้าวครับ เอาครับผม คลิปนี้สนุกสนานครับ ใจแม่นซาด